สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับ The Beyblade วันนี้เราจะมาดู Beyblade 4D ทั้งหมดที่ผมมีกัน อันนี้คือทั้งหมดที่ผมมีเลยนะ บางอันผมก็ไม่ได้มีสติกเกอร์นะ ผมก็ <laughs> เอาปากกาเมจิกอะไรพวกนี้มาระบายนะ อย่างเช่นไซโคนอสคริสติงนัทอะไรพวกนี้นะ ส่วนเดียโมเนซิสผมก็ไปเอาน็อตโปโตเนซิสที่มันแถมมาใส่นะ ก็ ดีอยู่ มา เรามาจัดแจงและดูแต่ละตัวกันเลย ดีดนิ้วดิ ไม่ได้ ไม่ได้อีก เฮ้ย ทำไมผมดีดนิ้วไม่ได้ โอเค จัดแจงเรียบร้อยละจัดแจงก็เหมือนคล้ายเหมือนเดิมนะ ตัวแรกที่ผมจะเอามาดูคือ Big Bang Pegasus หรือ Cosmic Pegasus นะครับ ตัวนี้ก็ ดีไหมก็ มันก็ดีอยู่อะ แต่ว่ามันจะแบบ ตัวนี้แนะนำสำหรับมือใหม่ไหมก็ไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่แต่ต้องปรับ driver มันให้ดีนะ แต่ถ้าไม่ปรับไม่ดีอะ มันจะดีดมากๆนะ มันจะเข้า Final Drive อย่างเร็วเลย Final Drive ของมันจะเร็วผิดปกตินะนั่นแหละ ปรับผิดท่านะแต่มันถือว่าเป็นเบเบที่สวยและใหญ่มากๆเลยนะ นี่ตัวใหญ่มาก ถือว่าเป็นภาคเมทัลที่ใหญ่ที่สุดในบ้านของผมเลย โอเค ต่อไปคือโปโตเนมิซิส ตัวนี้ไม่แนะนำอะ มันต้องใช้กับสนามของมันอะ แต่ถ้าผมไม่มี แต่ว่ามันจะแบบ ยังไงอะ มันปรับก้นให้สูงต่ำได้อะ เนี่ย อันนี้ต่ำนะ นี่สูง แต่ผมชอบสูงกว่า เป็นเบเบที่ไม่มีเฟซบุ๊กที่ทำให้ผมซื้อมาแล้วงงมาก มันไม่มีเฟซบุ๊กมันยึดหมดเลยอะ ต่อไปคือไซโคนอสที่ไม่มีสติกเกอร์นะ แต่ว่า ถือว่าดีไหมก็ มันก็เป็นสาย stamina ที่ดีอยู่ แล้วพลาสติกมันฟรีได้ไง มันหมุนได้360องศา แล้วมันก็ได้ถือว่าใช้ได้ไหมก็ได้อยู่มั้ง ผมได้ driver กับก้นไม่ตรงปก ถือว่าก็เป็นเบเบที่ stamina ดีอยู่เหมือนกันแต่แนะนำมือใหม่ไหมก็ไม่ค่อยอะ แต่ตัวนี้ ถือว่าแนะนำอยู่ ซากิแฟตซาจิทาริโอเป็นตัวที่สูงนะ แต่ว่ามันสามารถแบบ ดูดได้ดูดคู่ศัตรูให้มาติดข้างในเนี้ยแล้วมันก็ตีไง แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันโดนตีตรง driver ที่เป็นจุดอ่อน มันก็เลยแบบดีไหมมันก็ดีอยู่แต่ก็แนะนำอยู่แต่ว่า ต้องใช้ให้เป็นด้วย แต่ว่าถือว่าสีสวยมากเลย ต่อไปอันนี้ก็คล้ายๆกันดูโอยูเรนัส ถือว่าเป็นสาย แบบสายอะไรไม่รู้ผมลืมละแต่ว่า ถือว่าเป็นตัวที่โอ้กล้องไม่โฟกัสโฟกัสละ ถือว่าเป็นตัวที่แบบมีเหล็ก2ชั้นที่งงที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก้นสูงเหมือนกัน driver สูงแล้วก็ดัตไว defense โอ้ย <laughs> ตกอีกเลย มาแล้วครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยดูอยู่นะ ก็เป็นคล้ายๆกับบอสโคโลเจียมนะแต่บอสโคโลเจียมมีเหล็กชั้นเดียว โอเคตัวต่อไปอยู่ในทีมเดียวกันเลยเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันเลย เดียโมนิซิสเป็นหัวหน้าเลย ผมได้ไม่ตรงปกผมเลยเอามาดัดแปลงให้มันเป็นอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ดี นี่ ตัวนี้ถือว่าเก่งไหมก็ถ้ามันได้ตรงปกมันจะโคตรเก่งเลยนะแต่เนี่ยผมได้ไม่ค่อยตรง มันเลยไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่น่าเกรงขามากและเพื่อนผมก็ชอบด้วย นี่ ตัวที่น่าเกรงขามาก สีดำ ต่อไปวาคิเออดูบิส วาคิเอดูบิสจะเป็นแบบนี้ หนึ่งใน Legendary Blader Legendary Blader เบเบดแห่งดวงดาวอันนี้ได้พลังจากดาวอะไรไม่รู้ผมลืม แต่ว่าตัวนี้สีสวยนะแต่มันมีอดูบิสอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบสีส้มๆดำๆอ่ะอันนี้ผมได้สีน้ำเงินอ่ะ สีลอกด้วย ก้นมันก็จะเป็นแบบนี้ก้นต่ำหน่อยและถือว่าเป็น 4D ที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่ผมมี ตัวเล็กแบบตัวเล็กโคตรอ่ะ ตัวต่อไปก็ เอ้ยลืมแนะนำเลยอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะมันตีไม่ค่อยแรงต่อไปก็ Big Bang Pegasus สีพิเศษก็ไม่อธิบายอะไรมากก็คล้ายๆกับ Big Bang Pegasus นี้แหละ คล้ายๆกัน ก็แค่เปลี่ยนสีแต่เข้า Final Drive เร็วหน่อย แค่สีสวย ต่อไปตัวนี้ผมแนะนำหน่อย ตัวนี้ตัวโปรดผมเลยแฟรงค์เลออน บอกเลยผมชอบมากตัวเนี้ย มันจะแบบว่ายังไงอะ มันก็ตีแรงอะ ป้องกันได้เร็วด้วย โอเคต่อแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น จริงๆผมได้สีเหลืองไป เลออนสีเหลืองนะ แต่ผมก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีนี้แบบตรงละ แต่สีนี้มันจะเข้มไปหน่อย ตัวนี้แนะนำมันทั้งป้องกันได้ดีแล้วก็ตีแรง นะ ถ้าเป็นโหมดโจมตีจะตีแรง อันนี้ก็เป็นก้น defense นะจริงๆมันต้องเป็นสีขาวแล้ว แต่อันนี้ผมได้ไม่ตรงปกเหมือนเดิม อันนี้ก็มีดาว ผมชอบคอนเซปต์มันมากเลย มันสวยอะ แล้วมันก็ตีแรงด้วย มา ต่อไป เอลดราโก้ เดสเตอร์ ตัวนี้ผมก็ ไม่ค่อยจะแนะนำ แต่ผมชอบคนใช้อย่างเรยูกะหรือริวกะมากเลย ผมชอบเลย ตัวนี้คือ เป็นก้นคล้ายๆกับ Big Bang Pegasus นะ คล้ายๆกัน นี่ คล้ายๆกัน ตัวนี้ก็เป็นเบเบดมังกรที่พัฒนามาจาก Metal Oil Drago นะ ผมจริงมันต้องมีสติกเกอร์สีแดงแต่ผมลืม <laughs> ตัวนี้ก็ตีแรงไหมก็ตีแรงอยู่นะ แต่ว่า ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยดีอ่ะ หยุดหมุนง่ายหน่อย <coughs> โอ้ย ตัวนี้ก็เป็นไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำให้เล่น <laughs> พังโคตรง่ายเลย เจดจูปิเตอร์ มีลูกบอล ไม่อธิบายอะไรมาก ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำเลย ดีแค่สีสวย ไม่แนะนำครับ ตัวต่อไป เอลดาโกโกอาร์ม ก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะ มันจะแบบ มันเร็วเกินขนาดอะ มันเร็วแบบฟิว บางทีมันกระเด้งออกสนาม แต่ถ้าใครเล่นตรงพื้นอะ มันจะควบคุมยากมาก ดีแค่สีสวย พัฒนามาจาก เอลดาโก ดิสเตอร์ ในมังงะนะ ต่อไปก็ บริสยูนิคอโน บางคนก็ได้ก้นนะเนี่ย ก็ได้ก้นดีด แต่ผม สลับเป็นก้นนี้ ตี ถือว่าตัวนี้ ดีไหมก็ดีแนะนำ แต่ว่าอย่าไปเล่นกับตัวที่ไม่แข็งแรงนะ ไม่งั้นพัง มันจะไปเอาไป มันจะไปตีตัวอื่นให้พัง คิดต่อนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็พัฒนา ไม่ได้พัฒนาหรอก เป็นผู้มา ซามุเนะเป็นคนใช้ แต่เรยูนิคอโนเขาพังไปแล้ว เขาเลยใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ ตีแรง ตัวนี้ก็แนะนำเลย แฟนทอมโอไรออน ตีโคตรแรง แต่ว่าข้อเสียคือมันบางทีคนบางคนจะถ้าเล่นไปนานๆอ่ะ พลาสติกตรงข้างล่างเนี่ยมันจะแตก เพราะมันใช้แทนเหล็กนะ แต่ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่เหล็กหนาพอสมควร คล้ายๆโบซอลเลย แล้วก็ตีแรงด้วยนะ มันก้นเป็นกระสุนอะแล้วมันก็อยู่นานด้วย ของคนไทยคือเบเบปีศาจแห่งการดูดเลือด ตัวนี้ก็เป็นวิงเปกาซัสหรือคนไทยเรียกเปกาซิส ผมขอเรียกวิงเปกาซิสแล้วกัน ตัวนี้ก็มันจะเก่งไหมมันก็เก่งอะแต่ว่า มันจะเป็นตัวที่ ยังไงอะ ก็เก่งอยู่อะแต่มัน บางคนจะควบคุมมันไม่ค่อยได้นะ แต่ก้นเป็นวา defense การหมุนของมันจะเป็นประมาณเนี้ยแต่ผมไม่ขอไม่ติดสติกเกอร์ยังไม่ติดนะ เพราะว่ามันยังมีสลักไว้อยู่ full marking ไว้อยู่ตรงนี้ อ่ะ ต่อเลย สีสวยนะตัวเนี้ยผมลืมนั้น อ๋อ ไอตัวเนี้ยแนะนำไม่แนะนำอยู่ โอเค ต่อไปเดฟสโคโตหรือผมติด บางคนติดปากเรียกกระทง เพราะมันคล้ายกระทง แต่มันไม่ใช่ เดฟสโคโตก็แนะนำอยู่นะ มันก็ตีแรงอะแต่บางทีมัน ผมเคยเอามันวางไว้เฉยๆ แล้วผมเอาไปกระซัดกับยูนิคอร์นชนกันอะยูนิคอร์นมันกระเด็นอะไปโดนตัวเนี้ยมันหมุนเองอะ มันน่าจะหมุนดูดหมุนได้อยู่นะ ก็ถือว่าดี ตีแรง แนะนำ ตัวนี้ ก็เอลดราโกการ์เดียนก็คล้ายๆกับเอลดราโกเรสเตอร์แหละ คล้ายๆกัน พลังคล้ายๆกัน แต่ว่าแค่เปลี่ยนรูปร่างแค่นั้นเอง แนะนำไหมก็แนะนำอยู่เพราะมันก้นได้ก้น defense <laughs> ตัวสุดท้ายคิสติ้งนัท ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ มันแบบเหล็ก มันเหล็กหมุนได้ไม่360องศาแต่ว่าตีไม่ค่อยแรงด้วย มันสายเกินไป ก็จบ แค่นี้นะครับสำหรับเบเบด 4D ทั้งหมดที่มี ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปละบาย